ตอนนี้เราก็ได้เข้ามาอยู่ ภายในของรถ Honda Jazz แล้วนะครับ สภาพ ภายใน เดิมๆนะฮะ เบาะเบอะนี่ เป็นเขาเรียกกึ่งผ้ากึ่งกำมะหยี่นะฮะ ก็ จะมีตรงแผงตรงกลางเนี่ยจะมีคล้ายๆกับ ระบายอากาศนะครับไม่ให้ มีเวลาเราขับรถเนี่ยบางทีมีเหงื่อมีอะไรเงี้ยบางทีก็ <coughs> ไม่มีปัญหา จอดไว้มันก็ระบาย ค่อนข้างจะ สะดวกนะครับ เดี๋ยวไปเทส กับคันนี้กันเลยนะฮะ Honda Jazz นะครับปี 2004 นะเดี๋ยวลองสตาร์ทเครื่องให้ฟัง น่ เป็นไง เปิดแอร์อยู่นะฮะ ตอนนี้เราเข้า ตัว P parking อยู่ นะฮะเอาขาแตะเบรกแล้วก็ อันนี้เกียร์ถอยหลัง นะ อันนี้ N ทีนี้พอเราจะ test ยางแท่นเครื่อง ยางแท่นเกียร์ ว่ามันมีเขาเรียกอะไรมันทรุดหรือว่ามันฉีกขาดหรือเปล่า นะ จาก N มา D นะฮะออกตัว เห็นไหม แทบไม่มี เสียง นี่คือสภาพรถที่สมบูรณ์นะครับ เข้ามา N เหมือนเดิม นะโอเค เดี๋ยว เราไป ทดสอบ กับ Honda Jazz ปี 04 เครื่อง 1,500 ไม่เคยติดแก๊สคันนี้กันไป นี่ แน่ นิ่มนวลฮะ ขับสบาย เรื่องเฮียจะปิดประตูไม่แน่น <laughs> เดี๋ยว โอเค <laughs> ปิดประตูไม่แน่นเอ๊ะทำไมมีเสียงลม นั่นละ แหมนี่แหละฮะ ว่ากันสดๆนี่ช่วงลงช่วงล่างนิ่มนวล Honda Jazz นี่เป็นอะไรที่รูปทรงนะฮะแล้วก็ความ อเนกประสงค์ของเขาเนี่ยค่อนข้างจะ สะดวก นะครับ นะ วันนี้เราวิ่งกันยาวๆนิดหนึ่งเพื่อทดสอบ ระบบช่วงล่างนะครับแล้วก็ การขับ ตอนนี้ถนนเส้นนี้ก็เริ่มโล่งแล้ว นะน่าจะอีกไม่เกินเดือนนึงนี่ คืนสภาพถนนให้ แบบปกติแล้ว เนี่ยตอนนี้เราเหยียบนะฮะ Honda Jazz นะครับปี 04 คันนี้ ไม่เคยติดแก๊สนะครับ โดย พื้นฐานของรถแนวซิตี้คาร์แล้วเนี่ย คันนี้ถือได้ว่าเป็นรถที่ค่อนข้างจะ คล่องตัว นะฮะ ด้วย ลักษณะของตัวรถโดยเฉพาะล้อหน้านะฮะมันจะ ยื่นออกไปตรงกันชนหน้าเลย ทำให้วงเลี้ยวเนี่ยเวลาเราเลี้ยวเนี่ยมองไปเนี่ยเวลาเราเลี้ยวจอดหรือว่า เลี้ยวแซง นะฮะเนี่ยพวงมาลัยมันจะรู้ความรู้สึกคือเวลาขับเนี่ยจะรู้สึกว่า คือไม่ร่อนนะแต่ว่าสามารถจะควบคุม ในที่จอดที่แคบๆได้ อย่างสะดวก ไม่ใช่หน้ามันโอ้โหไฟหน้าไปยื่นอยู่ตรงเหมือนรถเก๋งบางรุ่นนะฮะหน้าไฟหน้ายื่นไปเนี่ยบางทีกะรถลำบาก นะเวลาขับรถเนี่ยเราต้องมองในส่วนของความรู้สึกว่า เวลาเราเลี้ยวรถหรืออะไรเนี่ยให้ความรู้สึกไปที่ล้อด้านหน้าคู่หน้า <coughs> นะ ขับดีมากเนี่ยคันนี้ อ่ะเดี๋ยวมีทางให้ลองวิ่งกดดู นี่ปู๊ดเนี่ย เกียร์เปลี่ยนแบบ smooth นะฮะมันเหมือนกับเขาเรียกเกียร์สายพานอะ CVT ความนิ่มนวลในการเปลี่ยนเนี่ยมันจะมาตามรอบ เป๊ะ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 เขานะ และอีกอันนึงก็คือโหมด7 speed แต่ตอนนี้วิ่งอยู่เนี่ยเราอยากรู้ว่าเกียร์อยู่ที่ตำแหน่งไหนเรากดไปที่โหมดปุ๊บนะตอนนี้รู้ละเลข5ขึ้นมานะไฟเลข5ขึ้นมา นี่คือตอนนี้ที่กำลังขับอยู่นะฮะตอนนี้คือเกียร์5นะ แล้วเวลาเรามีการชะลอเนี่ยปรับลงมาเลข4นะครับเลข3พอตอนเราชะลอ คือเราสามารถจะ ควบคุมเกียร์ เป็นแบบแมนนวลได้โดยการกดที่บวกลบ นะครับแต่ตอนนี้เราปล่อยอิสระของ ให้เขาเป็นอัตโนมัติอยู่นะฮะเนี่ยตอนนี้เราวิ่งอยู่ที่30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง20 กิโลเมตรต่อชั่วโมงอันนี้เขาอยู่ที่เกียร์3นะครับ อยู่ที่เกียร์3อยู่ เกียร์ระบบตัวนี้เขาเรียก CVT นะฮะ นี่ถ้าเราเหยียบปุ๊บเนี่ยเหยียบเร่งปื๊ดมาเห็นไหมเกียร์4ละ มันจะสั่งงานเกียร์เลยว่าเฮ้ยตอนนี้วิ่งอยู่ที่เกียร์4นะความเร็วขึ้นมาละ เนี่ย นี่ดับไปละผมกด นะ นี่ กดปู๊ดเลย ขับสนุกฮะคล่องตัว แล้ว Honda Jazz เนี่ยเป็นอะไรที่ เป็นรถเล็กจริง แต่ ภายในกว้างนะครับ คนตัวใหญ่ๆนี่นั่งกันสบายเลยไม่ต้องกลัวว่าจะ อึดอัด นะทัศนวิสัยการขับขี่มุมมองในการมอง กระจกหลังกระจกมองข้าง แจ๋วเลย นะ นี่ แล้วก็ มันมีรูปทรงของ Honda Jazz เนี่ยกับรูปทรงของ Honda City ฮะมันจะคล้ายๆกันไอตัวเขาเรียกตัวแมลงสาบ มันจะคล้ายๆกันคือหัวมันเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่หัวมันมาเลยจนถึง ครึ่งท่อนเนี่ยครึ่งข้างหน้าเนี่ยนะแต่ Honda City มันจะเป็นแบบซีดานนะฮะเป็น4ประตู ในขณะที่ Jazz เนี่ยจะเป็น5ประตู ก็คือ มีความอเนกประสงค์ในแง่ของด้านหลังเนี่ยสามารถเปิดท้ายเข้ามาแล้วก็เบาะหลังนะฮะ พับเรียบ ทีนี้เราจะขนสัมภาระ หรือว่า ท่านที่ มี อยู่คนเดียวหรือว่ามีแฟนยังไม่มีบุตรนะครับ ไปเที่ยวไปไหนอย่างเงี้ย นั่งกัน2คนด้านหน้าแล้วก็มีสัมภาระ ท่องเที่ยวด้านหลังได้สบายๆนะครับหรือว่าไปซื้อของ กระจุกกระจิกหรือของใหญ่ ที่เป็นกล่อง เปิดฝานี่ ยัดได้เลย นี่แหละฮะคือเสน่ห์ของ Honda Jazz แล้วรูปทรงสวย <laughs> มันกระปุกลุกกระปุกลุกน่ารัก นี่ช่วงล่างดีมากแน่นๆนี่ถนนฝั่งขวานี่ยังไม่เรียบร้อยนะฮะเส้นนี้ ก็จะมี โยกเนินบ้างอะไรบ้าง เนี่ย ถือว่า ใช้ได้นะฮะสำหรับ รถมือสอง นะฮะ เนี่ยโอ้โห หาสภาพดีๆนะฮะแล้วก็เอาไปใช้งานการ maintenance พวกอะไรต่างๆเนี่ย เยอะแยะนะฮะเสียงกงก็มีมือสอง ของเทียบแท้ ของหรือจะเบิกศูนย์อันนี้แล้วแต่ งบประมาณของแต่ละท่านนะครับแต่โดยรวมแล้วเนี่ยเดี๋ยวนี้ถูกลงไปเยอะ นะครับ แบบชิวๆอ่ะ ใช้งานกันแบบเต็มที่อ่ะนะฮะ กับคนคันนี้นะฮะ Honda Jazz ปี 04 เครื่อง IDSi นะ ไม่เคยติดแก๊สนะครับ เดิมๆฮะ ตัวถงตัวถังภายในสวย นี่ อัตราเร่งนี่ กดมา ความรู้สึกของเกียร์ที่เปลี่ยนเนี่ยเหมือนมอเตอร์ไฟฟ้าฮะคือมันไม่มีการเหมือนเกียร์ออโต้ ในรุ่นอื่นในรุ่นปกติที่ใช้งานกันเช่น มันจะมีการ ถ้าเปรียบเทียบเสียงนะฮะ อันนี้หนึ่ง เนี่ยเขาเรียก3-4 จังหวะก็ว่ากันไปแต่เกียร์ CVT เนี่ยมัน ตืด คือ ไม่มีการกระตุกไปจากเกียร์หนึ่งไปจนถึง อันนี้มี7เกียร์ไปยาวเลย นิ่มนวล นะฮะ อย่างตอนนี้เราขับอยู่เนี่ย ขับแบบสบายๆนะ Honda Jazz นะปี 04 IDSI นะครับ สนใจก็โทร มาลองขับดูได้ที่เต็นท์เฮียกุ่ยนะครับ นี่ สภาพอย่างนี้ เหมาะใช้ในเมืองฮะใช้ในเมืองก็ได้วิ่งทางไกลต่างจังหวัด ก็แน่น ช่วงล่างแน่นเกาะถนน เบรกดี นะ ความเร็วในการใช้งานรถยนต์เนี่ยมันไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องของ เครื่องยนต์หรอกผมบอกให้เฮียพูดตรงๆเลยนะ มัน เราเนี่ยใจคนขับเนี่ยมันจะกล้าใช้ความเร็วกับรถแต่ละยี่ห้อนั้นหรือเปล่า มันอยู่ที่เวลาเรา ความเร็วระดับที่ว่า กล้าเหยียบแล้วเนี่ย เพราะอะไรมันต้องมีเรื่องของ กล้า ระบบเบรกที่ว่าเราลองเบรกดูแล้วมันเอาอยู่ รถคันนั้นเอาวิ่งกันเป็นร้อยเลย แต่เบรกพอกดไปปุ๊บเนี่ย ระยะเบรกมันไม่ใช่อ่ะ มันก็หวิวหวิวแล้ว เพราะฉะนั้นในการขับเนี่ยเราก็ไม่กล้าใช้ความเร็วสูง ต่อให้รถคันนั้นมันจะ เร่งได้ถึง100กว่า100ขึ้นไปก็จริงแต่พอเวลาเราเบรกเนี่ยระยะเบรกมันไม่ได้ นะ นี่คือเหตุผลของการที่ว่าเราต้องมีรถที่มีสมรรถนะ ไม่ใช่แค่ความเร็วสมรรถนะต้องสอดคล้องกันในเรื่องของ การเบรกด้วยนะครับ คือความเร็วมีอ่ะแต่ต้องเบรกเอาอยู่ ระยะเนี่ยเราสั่งได้เลยอย่างคันนี้เนี่ยเห็นไหม มัน กดเบาๆมัน เรียกว่าระยะที่เรา ต้องการปุ๊บอยู่เลย นี่คือ สมรรถนะรถที่ดี เดี๋ยวนี้เขานิยมไปอะไรยกอะไรนะแคมปิ้ง ทำไปเล่นไปนะไปนี่ขับไปคนเดียวนี่ไปแคมปิ้งกับเขาได้นะรถรุ่นนี้ นอนในรถก็ได้ เพราะว่าข้างในค่อนข้างกว้างเบาะหลังก็พับได้ นี่ คุ้มฮะ หารถใน ไว้ใช้นะครับ ไปไหนมาไหนคล่องตัวทั้งในเมืองทั้งท่องเที่ยวต่างจังหวัด ได้หมดเลยกับ Honda Jazz แล้วรูปทรงนี่ก็ยัง สมัยนิยมอีกสัก 4-5 ปีรุ่น body อย่างนี้นะฮะของ Honda Jazz ก็ยังได้รับความนิยมอยู่ มันก็บุกลุกอ่ะ เนี่ย5ประตู สวยงาม นี่ปั๊บเดียว <laughs> ถึงเต็นท์ละ โอเค ถึงเต็นท์แล้ว โอเคครับ นะ จอด parking แอร์เย็นเจี๊ยบเลย ฝากไว้นะฮะสำหรับทริปนี้เป็นการรีวิว ทดสอบ Honda Jazz นะครับ ซึ่ง ทบทวนกันนิดหนึ่งก็คือว่าเป็นรถปี 2004 นะฮะ เครื่องยนต์ 1,500 ซีซีเบนซินไม่เคยติดแก๊ส IDSi นะครับ เกียร์เป็น CVT นะครับ แล้วก็ สวยมาลองขับแล้วก็ มาชมคันจริงได้ที่เต็นท์เฮียกุ่ยนะฮะ ของหลงของเหลวเราถ่ายมาเรียบร้อยเลย เครื่อง น้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์น้ำมันเกียร์ต้องใช้ของเขานะฮะของ Honda นะฮะจะไปซีซัวใช้เกรดอื่นไม่ได้เพราะว่าอันนี้เป็นเกียร์สายพาน CVT นะครับ โอเค เฮียกุ่ยเต็นท์เฮียกุ่ยประสบการณ์รถมือสองกว่า 20 ปี การันตีคุณภาพ